二人笑ってた。知りたくないほど知りすぎてくこと、ただすぎる日々に飲み込まれた。それでもただもう一度だけ会いたい。あなたの言葉にうなずき信じた私は一人置き去りに時は過ぎる。見えていたはず。
ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผม Universe Zxz นะฮะ ซึ่งผมก็จะมาสอนการตั้งค่าเหมือนเดิมเลยนะเดี๋ยวขอปิด เห็นว่า setting ฮะ ซึ่งไว้ ผมยังเหลือขาดอยู่หนึ่งอย่างคือ อะไรนะลืมแล้วก็ผมก็เดี๋ยว หาก่อนนะ เป็น output เหรอ key ไม่ใช่ นี่นะ ซึ่งตอนที่เรากดออกเนี่ย มันจะมีแบบว่า add collateral นี่ ซึ่งสามารถ เอามาได้ครับผม ซึ่งก็มีประมาณนี้เลยนะฮะ A บวก B อะไรประมาณนี้ฮะ ซึ่งผมได้ทำการเอาพวกแค่นี้พอฮะ เดี๋ยวขอปรับ แค่นี้ฮะ ก็กด cross โอเค แล้วก็มี เป็น shader เนาะนี่ครับ ซึ่ง มาดูตัวแรกกันเลยดีกว่า มาดูความต่างนะฮะ shader ตัวนี้ เป็นไง ลายเส้น ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ setting ครับ วิดีโอ แบบนี้ครับ ที่ผมใช้ปัจจุบันนะ ลายเส้นจะ เข้มและสวยขึ้นนั่นเอง setting ส่วนอันนี้ก็จะ เป็นภาพแบบเบลอๆหน่อยนะฮะ เป็นแบบ เส้นๆประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งเหมาะกับการเล่นตอนกลางคืนนั่นเอง เดี๋ยวมันใช้แสงน้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ คล้ายๆกันแต่ว่าสว่างขึ้นมาหน่อยฮะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากดูมอนอันบาวภาคนี้ที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้ในมือถือเนี่ย ซึ่งก็สามารถที่จะดูได้คลิปเลยนะครับ ซึ่งผมทำได้8 part แล้ว ซึ่งผมทำอย่างนานมาก ซึ่งก็ประมาณ 2019 ถึง 2021 นะ ก็สามารถไปดูกันได้เนาะ ผมเล่นแบบข้ามนะอันนี้ก็จะเป็น แบบเบลอ ตอนวิ่งมันก็จะแบบเบลอประมาณนี้ฮะใช่ ทำให้ภาพแบบ มัวขึ้นอะไรประมาณนี้ โอเคแบบอันต่อไปครับวิดีโอ อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบสีเทาฮะ ขาวดำนั่นเองครับผม อันนี้สำหรับ เหมาะกับ ไม่รู้ว่าก็แบบภาพหลอนๆอะไรประมาณนี้ก็สามารถเปิด อันนี้ให้เข้ากับบรรยากาศได้ ประมาณนั้นนะ ซึ่งผมก็จะเอาเลือกเป็นอันนี้ ซึ่งผมเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ปรับบ้าง รู้สึกคลิป2ผมเหลืออะไรอีกอะ CPU core ซึ่งก็จะมีประมาณนั้นแหละนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับFull Screen Mode อ๋อ มันก็จะปิดนี่ไง ปิดแถบด้านบนให้ไงฮะ ใช่ใช่ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน แล้วถ้าปิดนะ ก็เหมือนกันนะเหมือนเดิมครับ ซึ่งผมจะเปิดไว้ด้วยกันเพราะว่าดูเวลานั่นเองฮะ ก็เอาปิดไว้สิ ประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะ สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลด shader ก็สามารถดาวน์โหลดที่ ใต้คลิปหรือโหลด My Boy มาแล้วก็เข้าไปตรงปุ่มตัวนี้ ตอนแรกมันอาจจะอยู่แถวๆตรงนี้นะ ผมเริ่มการตั้งค่า setting ตรงนี้ ซึ่งสามารถขยับได้นั่นเองกดไปที่ วิดีโอฮะ แล้วก็แตะตรงนี้มันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้า Play Store นั่นเอง โอเค ก็มีประมาณนี้แหละ EP 2 ก็จบแล้วนะ จบ part แล้วนะ ผม สอนแค่นี้พอนะ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนเบื้องต้นแบบลวกๆฮะ โอเค ก็สำหรับที่ขอลาจบก่อน ใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมไปดูคลิป Unbound ผมมาของผมด้วยล่ะ ซึ่งมันมาตั้งแต่ 8 เดือนก่อนแล้ว เอา โอ้โห มาเลยตอนนี้ โอเคครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย